สวัสดีครับพี่
ครับพี่
ถ่ายได้ไหมพี่ ถ่ายได้นะ
ใช่พี่ได้ได้ครับพี่ ด่วนครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนะพี่ เอากระจกมานั่นด้วยเดี๋ยวแป๊บ นี้ไม่ได้พี่
ครับ
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ครับพี่
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่
ได้ไม่เป็นไรนะพี่นะโอเคก็ไม่
ครับไม่เป็นไรครับขอบขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมได้เฮงๆครับผมครับ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวผมก็ไปดูพระตรงนู้นต่อ
ครับพี่
ได้เฮงๆครับผมครับเพราะจากรูปมันจะตอบไม่ได้
ครับครับ ใช่พี่ผมมาถ่ายผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
ได้ได้โอเคครับเฮงๆครับพี่มีอะไรส่งไปนะพี่นะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ โอเคนะครับก็งานแรกไม่ได้ซื้อขายกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงไปดูต่อครับว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะครับโอเคตามเลยครับ อันนี้ก็ที่ไหนนะ
เมืองทอง
เมืองทองวันนี้มาเมืองทองนะครับก็เดี๋ยวไปดูต่อแถวน่าจะแถวบางบัวทองครับโอเคตามไปเลยครับ
ได้ครับไฟเล็กๆน้องเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่ออกไปรอ
อ่า ได้ได้ได้เข้ามาแล้วครับพี่ก็ตอนนี้เพิ่งกำลังเข้ามาครับพี่
ครับเข้ามาเลยน้องเข้ามา
ครับผมครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับเราก็มาถึงบ้านพี่เขาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาดูว่าจะได้อะไรบ้างครับได้ตรงนี้ก็ได้พี่ครับอ่าได้ได้ครับ
ได้นะโอเคได้
อ่าได้ได้ได้พี่ ได้ได้ครับ โอเคครับ
อันนี้เป็นเจ้าของพี่บอยที่พี่ลงไว้นะ
ได้ได้ครับ
ลองดูเอาละครับ
อ่าที่ลงไว้มันมีวันนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ก็จะมาเลือกมันมีเหมือนแต่ว่าต้องดูก่อนนะนะพี่นะพอดู
ไม่เป็นไรน้องเอาที่น้องสบายไอ้น้องอย่างพี่ก็ไม่มีชอบไม่เป็นไรครับ
พอดูพอดู พอ พอดูจากรูป
<laughs> เอาที่น้องไว้ชัวร์ๆไป
ที่ ไม่เป็นไรครับพี่
น้องลองดูครับเพราะพี่
ครับพี่
เอาที่มันนั่นนั่นไป แต่คือบ้านบ้านอะพี่อยู่บ้านพี่อยู่สุพรรณ
อ๋อบ้านพี่อยู่สุพรรณครับผม
ใช่อยู่บางหว้าแหละแต่ว่าพระบางทีพี่ทำงานก่อสร้างไงเราเป็นรับเหมากระจกบางทีคนรู้จักกันผู้ใหญ่ให้มั่งอะไรก็เก็บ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 ไว้แหละบางทีไม่ได้เช่าหรอก
ครับครับ
พระเก็บไว้นาน ทีนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้เพราะไม่ได้
ครับ
ถนัดอะไรแค่ก็เก็บเก็บเก็บ
ก็คืออย่างเงี้ยผมพูดได้เลยว่าแท้ไม่แท้ได้ใช่ไหม
จะให้ได้น้องเต็มที่
แล้วก็คืออย่างเงี้ยคือมันออกสื่อด้วยไงต้องบอกก่อน
เอาเต็มที่เลยน้องเอาตามสบาย
เต็มที่เลยก็คือเต็มที่เลยนะ
ใช่พระไหนดีก็ดีถ้าไม่ดีเพราะว่าพี่เพราะว่าพี่เล่นพระพี่ไม่ต้องการที่ไม่ไม่ไม่เพราะว่าพี่จะเปิดเผยใจ
อันไหนดีก็อันไหน ได้ได้
แล้วไม่ใช่บอกว่าพระเก็บไว้ว่าต้องแท้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคนดูถนัดคนก็ดูไปทางของน้อง <laughs> พี่จ๋า
ครับครับ ได้พี่
ไม่ใช่ทางของพี่
ก็คืออย่างเงี้ยวันนั้นพี่มีลงอยู่ชุดหนึ่งและเขาเขาเม้นมาว่าไม่ไม่ดีไม่แท้ใช่ไหมครับ
ไม่ดีอะไรเงี้ยอ่าพี่ถึงได้บอกกับน้องไปให้เขาว่าอยู่นะอ่าถ้าน้องดูว่าถ้าเข้าทางก็เอาไปครับ
ได้ แต่ แต่แต่องค์เนี้ยผมจะบอกพี่นะว่าผมดูผมส่วนตัวผมดูแท้ผมขอซื้อพี่หนึ่งหมื่น
ครับ
ก็มันจะตื้นๆ
อ่า
อ่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้จะบอกก่อนนะ
ครับ
ไม่แท้เนี่ยพี่เขาไปส่งลงอะไรนะลงลงลงไหม
อ่าอ่ามันจะไม่ดี
อ่าองค์นี้ลงเพจคนบอกว่าไม่แท้แต่ไม่เป็นไรผมซื้อพี่หนึ่งหมื่นนะองค์นี้องค์เดียว
ครับ
อย่างอื่นไม่ได้เอานะพี่นะอ่าครับผม
อ่า คุยกันง่ายๆครับไม่ต้องไปลบไม่
ง่ายง่ายผมก็ง่ายง่ายครับพี่
พี่ถ้าคือพี่พี่เก็บเป็นพระว่าพี่อยู่สุพรรณเองแหละบ้าน
ครับ
แต่ว่าทำงานเขาก็ให้มามั่งคนเขาชอบไง
ได้ได้ ครับ
เขาบอกเออแต่ว่าคือดูให้ถูกตา
อ่าดูให้ถูกตาใช่เพราะผมเป็นคนจ่ายแล้วต้องต้องต้องถูกตาผมแล้วล่ะพี่
ถูกใจ ใช่ <laughs> น้องน้องเป็นคนซื้อพี่
ครับ
ไม่อยากไม่อยากน้องดูเป็นพี่ดูไม่เป็นคือบอกว่าถึงได้บอกน้องว่าดูให้ดีถ้าไม่ดีอย่าเอาไปเดี๋ยวมันไม่ดีเพราะพี่ไม่ได้
ใช่ใช่แต่ ครับพี่ใช่พี่เป็นคนตรงเพราะพี่บอกผมก่อนว่า มันมีคนดูไม่ดีนะน้องอย่าเอาเลยแต่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาดูเองใช่ไหมครับ
เขา ชอบเอาไปครับ
โอเคหนึ่งหมื่นครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้องค์นี้
อ่า
อย่างอื่นนี้ยังไม่ได้ครับพี่
ได้ อ้าวสวัสดีลูกสวัสดีขับรถ ดู
อ่ะ
อันนี้ลองลอง
งั้นว่า มาดูองค์อื่นเอ้ยอย่างอื่นนะพี่นะแป๊บนึงอ่ะหรือวางนี่ก็ได้พี่
ครับ อ่าน้องก็ใส่ถุง
ครับ
ไม่ใส่ ดูว่าอันไหน
อันไหนมีมุมมีอะไรนะพี่เนาะ
อ่าลองดูครับน้องลองดู ดีไหมอันนี้
เดี๋ยวดูดูดูให้ครับพี่
คนก็ส่องหลายรอบพี่ก็เลยเออไม่รู้เหมือนกัน น้อง
เห็นครับพี่เห็นครับ
น้องก็ได้
ครับไม่ไม่ไม่ได้ครับพี่ใช่ใช่ครับผม
ไม่ได้โอ้ ดีแล้วดีครับ
ครับ พอดีผมเข้ามาดูพระตรงเมืองทองแล้วก็เลยมานี่ครับพี่แล้วเดี๋ยวไปดู
อ๋อ ดีพอดีพี่อยู่บางทีก็ออกมาข้างนอกไปดูงานไปอะไรคือพอดีท่านนัดก่อนแล้วพี่จะไปครับ
บางบัวทองอีกที อ๋อ ครับครับได้พี่ ก็ดีกว่าพี่เขาบอกว่าเก๊แล้วพี่ไปขายห้าร้อยพันหนึ่ง
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เคยทำไม่เอาพี่ไม่เคยทำ
ใช่ไหม ครับ
ไม่
อันนี้ถ้าผมบอกพี่สองพันผมซื้อพี่ก็ให้แต่ผมให้พี่หมื่นหนึ่งเลยถูกไหมพี่
ครับ นะคือคุยกันตรงๆครับไม่เอามาเออได้ไม่ต้องมาพี่ก็เลย
เพราะว่า อ่าตรงๆครับผม
อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย
ไหนรูปเหรอพี่
ใช่
มองไม่ออกเลยพี่เพราะว่ารูปมันเป็นมันเป็นรูปเป็นรูปแบบไอ้นี่ไงพี่
เลอ ไม่ใช่นะ ครับ
หนังคล้ายๆเป็นจุดๆๆๆอะพี่ เดี๋ยวแป๊บนะพี่
แฟนพี่ แฟนพี่มีอยู่สององค์แต่พี่ก็ ลองดูครับ
ครับ
แต่ว่ามันพี่เลี่ยมไว้นะตั้งแต่เข้ามา ลองดู
พวกนี้มันต้องดูโค้ดดูอะไรด้วยพี่
อืมแต่ว่า แต่พระยังไอ้นี่อยู่นะพระพี่เลี่ยมได้มาก็เลี่ยม
อ๋อพอไม่พอไม่เห็นโค้ดมันจะยากครับพี่ยากครับผม
ลำบากเนาะ
แต่ตัวเงินนะต้องบอกก่อนเงินเขาดูดีนะเงินดูเก่าดีพี่ดูธรรมชาติไม่เหมือนไอ้ที่เก๊ที่มันเป็นเงินผสมอะไรเงี้ย
อ่ะ เพราะว่าพี่ไปที่วัดมาไง
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้เขาไปเช่าที่วัดวันนั้นก็มีคนมาขอเช่าพี่แหละแต่พี่ไม่ได้ปล่อย
ใช่แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้า
มัน
มันจะต้องเห็นโค้ดครับผม
ใช่เพราะตอนนั้นพี่ไม่ได้พอเลี่ยมไปคือได้มาก็
ครับโอเค องค์นี้นะครับองค์เดียวพี่ไม่มีแล้วอย่างอื่น
ได้โอเค ได้
ครับก็พยายามดูแหละแต่ว่ามันมันไม่มีครับผม
ดีครับดีดีอย่างเงี้ยดีเนาะมาได้ไปก็มีได้เออ
ครับ
อันนี้คะแนนเนื้อสวยนะแต่ว่าพี่ไม่รู้
คะแนน อืม
สวยนะพี่ว่า
มันจะเป็นผมก็ไม่มั่นใจว่าคะแนนอะไรเดี๋ยวต้องดูพี่
อืม แกะเลยครับน้องแกะเลย
เพราะผมเห็นรูปไกลๆอ่ะองค์อื่นอ่ะผมดูมันเก๊อยู่แล้ว
อ่ะอ่ะ
ผมดูเก๊แต่องค์เนี้ยผมดูมันมีมีความแท้ได้
พี่ให้เขาไปรู้ไหมเกือบเป็นสิบองค์นะ
อ๋อเหรอ
พี่เยอะเก็บไปเยอะมากไง คือมีคนหนึ่งเขาเป็นลูกเขาตอนที่เขาเป็นตอนนี้พอดีเขาสนิทกับพี่
ครับ
แล้วเขาก็ไปเช่ามาห้าร้อยแล้วเขามาให้แล้วพี่ไปสุพรรณบ้างไม่ขอบอกว่าแต่ต้องบอกกันนะแท้ไม่แท้ไม่รู้นะเอาไป
ครับ
แจกแจกเขาไป
อ่า
<laughs> ก็เลยแจกแจกเขาก็บอกเออ
ครับ
ดีไหม
มันแท้นะพี่ผมดูมันเหมือน
ใช่ปีสามหนึ่งไหม
ไม่ไม่รู้นะพี่แต่ผมดูว่ามันแท้นะ
แต่ดูว่าสวยครับ
ใช่ใช่ดูว่าแท้แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นไม่ใช่ไม่แน่ไม่แน่ใจพี่
ดีครับ คุยกันอย่างนี้ดีครับชอบชอบคนแบบนี้ไม่ชอบ
แท้แท้พี่ ครับ
<laughs> ใช่ใช่
ก็ผมถึงได้ถามพี่ก่อนตรงๆเลยนะผมอันไหนผมจะพูดพูดได้เลยนะพี่นะ
ใช่เต็มที่เลยน้องเต็มที่
ครับ
ดีครับดี
เพราะผมโทรมาหาพี่หลายเที่ยวแล้ว
ใช่
กะว่า
ยังไม่เคยใครมาดูนะจริงๆนะถ้ายังมียังมันยังมีอีกเยอะไงแต่ว่าพี่ไม่ได้ค่อยได้เอาออกมา
อ่า ครับครับได้ นี่พิมพ์พิมพ์ยังไม่ได้ครับพี่
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผม
ได้ครับน้อง
ผมโอนให้นะ
ได้ครับ
ได้ไหมพี่ ธนาคารอะไรครับพี่
อ่ากรุงไทยแล้วกันครับ
กรุงไทยครับผมครับ
หนึ่งสองศูนย์ครับ
หนึ่งหมื่นนะครับพี่
ครับ ชื่อพี่ไพฑูรย์
ครับ อันนี้ผมไปขายได้จากหมื่นกว่าบาทสองหมื่นไม่ว่ากันนะพี่นะ
โอ้โหน้องพี่ไม่ได้บอกตรงนะพี่บอกแล้วก็คือไม่พี่ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นหรอก ทุกอย่างมันต้องมีทุกละนะปกติ อย่างไรอย่างเงี้ยโอเคคุยกันแบบวันนั้นขนาดปล่อยหลวงปู่เอี่ยมมาโอ้ยบอก คือบอกเราอะไม่เคยปล่อยพระถ้าน้องพอใจเท่าไหร่ถ้าสมมติมันต่างไปเอ้ยพี่อาจจะขอหน่อยไม่กล้า
<laughs> ครับ อ่าครับได้พี่แต่อันนี้อันนี้อันนี้พี่แต่พี่ก็คงพี่พี่ไม่ได้เล่นพระไงพี่อาจจะดูพอเขาบอกเก๊พี่ก็เชื่อเขาแล้วไงถูกไหม
ปล่อยไปสอง ถึงได้บอกน้องมีน้องคนเดียวที่ทักมาพี่ก็บอกให้ดูให้ดี
อ๋อมีผมคนเดียวทักมาใช่ไหมอ่านี่เป็นไงครับ
ใช่
สรุปพี่ก็ได้เงินไปหนึ่งหมื่น
ครับ
นี่ซื้อจริงนะครับหนึ่งหมื่น นี่องค์เดียวครับแท้ใน อยู่ที่ว่า
ใคร
ใครใครดูชอบอะไรอย่างงี้นะพี่นะต้องบอกก่อน
ดูใช่เนาะ โอเคใช่ครับ
เข้าเข้าเลยนะพี่เนาะนี่
ได้ครับโอเคครับใจมากน้องโอเคครับ
นี่ครับพี่
ได้ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเลยเดี๋ยวผมไปดูพระตรง
ใช่โชคดี ได้
บางบัวทองต่อพี่เนาะ
โชคดีน้องขับรถดีครับ
ครับ
ครับ
เบิร์ดไม้มา
หลุมพวกหลุมพวกบุญ
ครับ พวกอะไรนะครับพี่
หลุมพวกบุญเล่นไหมวัดกลางบางแก้วพวกหลุมเดี๋ยวพี่ไงพี่ส่งถ่ายรูปให้ดูถ้าเผื่อน้องสนใจนะ
ก็ เล่นได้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 พี่ครับ อ่าลองส่งรูปมาทางทางที่ผมถามถามพี่มาได้
อ่าโอเคไปน้องได้ครับ
งั้นขอตัวกันนะครับพี่
โชคดีครับน้องโชคดี
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
โชคดีครับน้องโชคดี ครับ
ขาผมคมครับ ครับผมครับ ครับผมคมครับพี่ ไปเดี๋ยวเดินทางไปต่อ ก็นี่นะครับได้หนึ่งองค์นะครับพระแท้ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะพระเก๊นะครับอยู่ในพี่เขาพอดีเขาถ่ายลงไปในแล้วก็มีคนเม้นว่าเก๊นะครับ หกองค์ แต่มีองค์นี้องค์ที่ผมดูแล้วให้มันแท้แล้วผมก็ตามมาซื้อจนได้นะครับในราคาหนึ่งหมื่นบาทโอเค ก็พี่เขาก็เข้าใจนะครับ ก็ยังไงตามไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูที่บางบัวทองต่อโอเคไปเลย
ต้องแลกบัตรไหมครับพี่ มาลูกบ้านหนึ่งห้าเก้า ใช่พี่ อ่าใช่
น่าจะนี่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 ป่ะ อ๋อนี่นี่นี่ให้จอดนี่
สวัสดีครับ ได้ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จอดตรงไหนได้มั้งพี่
ฮะ
จอดตรงนี้ก็ได้
จอดตรงเนี่ยนะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนี้เขามา
โอเคจอดตรงนี้นะโอเคครับพี่ครับ
ได้ได้แล้วบ้านบ้านพี่ตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยบ้านผมเนี่ยรถกระบะเนี่ยนะ โอ้ยังไม่หายเหรอ
ยังครับพี่
โอ้ยมันกระดูกแตกเลยพี่
ข้างขากระดูกข้างขามันหักพี่
เหรอ
ครับ
ผมก็นึกว่าหายไปแล้ว
ครับก็เวลาไปดูไม่เป็นไรหรอกมันก็เดินไม่ได้เยอะครับพี่อย่างนี้
ใช่เพราะปกติโอ้โหเดินคล่องมาก
ครับ <laughs> ครับพี่ อ่ะ โอเคครับพี่ครับ นี่นี่
ผมดูมาตลอดเลย
ครับ
ผมนึกว่าหายแล้ว
ก็น่าจะเป็น สองเดือนแล้วมั้งพี่
อืมเข้าเฟือกใช่ไหมพี่
ครับเขาเฟือกครับพี่ ได้
ตรงไหนไม่สะดวกพี่
ได้ตรงตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยผม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้พี่
ง่ายๆพี่ โอเคโอเคได้พี่
เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเผื่อเขามีคนเข้าคนออกผม
ได้ได้ครับ
เออ
ตรงนี้เลยพี่
อืม
โอเค
แบบนี้ดีกว่า
ได้ครับ อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมไว้อย่างนี้นะถ้ายังไม่ยังไม่ได้เลือกยังไม่นั่นอะไรไปเนาะ
ครับ
ส่วนมากมันเป็นพระแท้ครับพี่ใหม่
ครับ
ทีแรกจะไปตรงวัดเอที่ว่าพี่บอกว่าวัดสวนแก้ว
อ๋อเขาปิดห้าโมง
อ๋อครับ
ครับ
อืม ไอ้นั่นนะพี่ประหลัดไอ้ตัวนั้น
อ๋ออยู่พี่อยู่
ครับ โอ้โหนี่จะได้คอหัก
อือฮึ
เก่า ครับพี่ครับ ส่วนมากแท้แท้จริงไงพี่
แต่ว่าบางทีมัน
<laughs> ใช่ยังไม่ใช่ที่วงการเล่นครับ
ยังอ่ามันมันยังห่างวงการ
ก็มาจะตั้งใจจะมาดูชิ้นนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่
อ่าฮะ
อ๋อ นี่น่าเป็นเกจิอะพี่พวกนี้
ครับ
โสธร ปู่ถม ไม่เล่นนะพี่ อันนี้พระโต๊ะสามห้ามั้ง ต้องหนึ่งสี่ <laughs> ครับ นี่ยังไม่ได้พี่
นี่มัน ไม่รู้นะ ยังไงไม่รู้
ยังครับพี่ อ๋อปูคำใหม่พี่
ครับ นั่งทานเลย
<laughs> พวกนี้ปูคำนี่ใหม่ๆนี่ขายไม่ได้เลยพี่
อันนี้ที่ไหนอะพี่เดี๋ยวนี้ ข้างหลังมีเม็ดอะไรไม่รู้
นี่เจ้าเจ้าคุณนอพี่ใช่ไหมหน้าเหมือนเจ้าคุณนอเลยนะ
อืม
พวกนี้มัน หน้าเหมือนเจ้าคุณนอแต่มันไม่ค่อยเจ้าคุณนอ ไม่ค่อยมีราคาพี่
ครับ
นี่ก็หลักร้อย
พยันนี่เก่ามากเลยพี่
ครับ
เก่าจนแบบมือที่จับแรงไม่ได้เลย
จับจับราคาเลยใช่ไหมพี่
ขาดติดมือเลย เนี่ย อย่างเก่าเลย
โอ้เก่าจริงพี่อันนี้ขาด
กลัวจะไปไม่ได้
คือผ้ายันส่วนมากก็อย่างที่บอกมันจะไม่ค่อยมีราคานั่นเล่นหาพี่ถ้าไม่ใช่แบบว่าพวกพอเดิม
อืม ครับ
อะไร พอคล้ายก็ยังหลักพันอย่างเงี้ยพี่
อืม
อย่างงี้ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้นะ
ครับคือมันขาดด้วยสภาพด้วยแล้วมัน
มัน มันหา หาจุดไม่ได้นะ
ใช่ครับผม อันนี้นน ใหม่ๆพี่
ใช่ไหม
ครับ
เออ ไหนๆก็มา
ได้พี่ไหนๆมาแล้วเอามาดูให้หมดเลยพี่
อืม
นี่ใหม่ ยังพี่
ยังนะ
ครับผม นี่บล็อกบล็อกหลังครับพี่
ข้างหลังนะ
บล็อกหลังบล็อกหลัง
ก็ดูแล้วมันไม่น่าจะไม่น่าจะทัน
ครับบล็อกหลังครับ ตอนนี้ก็เลือกไว้นี่ครับ เลือกไว้ชิ้นเดียวตอนนี้
พาบ้านนะ
ครับ
นี่คืออะไรผมก็จำไม่ได้นะผมม้วนๆไว้
<laughs>
อ๋อ นี่
คุณพ่ออ๋อใหม่เพราะเดิมใหม่อะพี่
ใหม่ นะ
ครับใหม่ใช่ใช่ถึงสบายเลยองค์เนี้ยพี่
เป็นรุ่นใหม่ ยังไม่จัดพอ
<laughs> ครับพี่พิมพ์เนื้อหาครับผม
อืม อืม ไม่ไม่ได้เขียนมา
ได้ก็ลองวันหลังก็ลองส่งไปนี่ก็ได้พี่ที่ส่งไปนะ
อ่า อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจ่ายให้สามพันนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับนี่ครับพี่
โอเคครับเชิญครับ
และเบิร์ดครับเพลงเองครับพี่ออกมาเบิร์ดเอาให้พี่เขาปั๊มหรือเซ็นนะพี่
อ๋อ
ครับพี่ครับ โอเคครับนี่เราก็ได้นะครับหลวงพ่อกันนะครับเป็นปลัดขิกเนื้องานะครับก็สภาพผ่านการใช้นะครับก็เดี๋ยวยังไงยังไม่แน่ใจว่าจะไปดูแถวนี้ต่ออีกป่ะครับก็เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ
เอาไว้เดี๋ยว
ได้ได้พี่
โอกาสหน้าพี่โอกาสหน้านะ
ได้ได้ครับผม
เดี๋ยวเผื่อ ผมรวบรวม
อ่า
บ้านบ้านพ่อตาก่อนผม
อ๋อได้ได้ครับพี่
กำลังจีบจีบอยู่ใจเย็นๆนะ
ครับผมครับ
ครับผม
ฮึบ ไปงั้นเดี๋ยวผมลาเลยนะพี่นะ
ครับผมขอขอถ่ายรูปพี่
อ๋อได้ได้ได้ครับพี่
สะดวกไหมไม่สะดวก
ได้ได้ได้ครับพี่สะดวกครับผม
ยืนยืนยืนตรงนะ
ได้ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องมันไอ้นี่ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มันพอพอยันยันได้หน่อยครับพี่ แต่แค่ไม่อยากลงน้ำหนัก ครับ ได้ครับพี่ โอเคครับพี่เฮงๆครับผมครับ
ครับผม ผมก็ดูมาตลอดเลยพี่
ครับผม
ผมชอบดูพี่สาธิต
ได้ครับ มีอะไรส่งไปแล้วกันนะครับพี่ครับผมครับ
ครับผม ได้ครับ แหม่เสียดายเดินไม่คล่องเลย
<laughs> ครับผมครับ
ปกตินี่เดินปุ๊บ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 
ใช่พี่ เดินจนเป็นรองช้ำหมดเลยครับพี่ <laughs> ไปนะครับพี่โชคดีเฮงๆนะครับพี่ครับสวัสดีครับผมครับ ไป